ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
วันที่ 3 ผู้ริบุรุจะเริ่มต้นจากหน้าประตูซึ่งจะพาไปสู่ชั้นล่างสุด ปฏิบัติการแบ่งออกเป็นการสลายเวทมนต์บนบานประตูกับการสำรวจชั้นกลาง เนื่องจากเมื่อวานริบุรุลองสาธิตให้ทุกคนได้ชมกันไปแล้ว วันนี้จึงมีหน้าที่เพียงแค่เฝ้าดูเฉยๆเท่านั้น ส่วนมิริมกับก๊อบตาและลันก้า พวกเขาทุกคนต่างเข้าไปสมทบกับทีมลาดตระเวน แล้วต่อมาชิออนได้ถามริบุรุว่าไม่มีอะไรให้ทำเลยนะคะท่านริบุรุ แล้วต่อมาริบุรุเลยตอบว่าถ้าอย่างนั้นเรามาชงชาให้กับทุกคนดีกว่า แล้วชิออนเลยขานตอบรับกลับมาว่ารับทราบค่ะ แล้วต่อมาริบุรุก็คิดว่าตัวเขาดูว่างจริงๆอย่างที่ชิออนพูดนั่นแหละถึงกระนั้นบางครั้งบางคราวก็ยังมีคำถามลอยมาจากชาวคณะอยู่บ้างซึ่งริบุรุเองก็คอยสนับสนุนให้ในส่วนนี้ ชิออนจัดโต๊ะด้วยความร่าเริงเธอรินกาแฟ จากขวดเวทมนต์ใส่ลงไปในแก้วที่วางอยู่เรียงรายพอเห็นแบบนั้นแล้วก็รู้สึกลึกล้ำมากจริงๆเพราะเพิ่งเลิกสั่งห้ามชิออนไม่ให้แตะต้องของที่กินได้เมื่อนานมานี้นี่เองแล้วต่อมาชิออนเลยพูดว่า จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านเชิญมาพักด้วยกันสักครู่ก่อนดีไหมคะ หลังสิ้นสุดคำพูดของชิออนช่วงเวลาพักก็ได้เริ่มต้นขึ้นกาแฟร้อนๆได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งทุกคนต่างดื่มด่ำไปกับช่วงเวลาแห่งความสุขกันทั่วหน้าเมื่อได้เห็นดังนั้นแล้วแม้พวกริบุรุจะคอยระแวดระวังไม่ให้ถูกจู่โจมกระทันหันอยู่ตลอดเวลาแต่ณตอนนี้แทบไม่รู้สึกถึงวี่แววของอันตรายอย่างที่ว่าไว้เลย ถ้ามันเป็นแค่การตีตัวไปก่อนไข้ก็คงดีแต่ขณะที่ริบุรุกำลังออกปฏิบัติการห่างจากเวอร์ร่ามาแบบนี้พวกมาริอาเบลต้องเล็งโอกาสเหมาะเจาะอย่างแน่นอนถ้าจะลงมือแล้วก็คงทำได้แต่เพียงตอนนี้เท่านั้น คอยเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงอย่าให้พลาดจะดีกว่าและต้องไม่ลืมเฝ้าระวังพวกคุณคากาลีกับพรรคพวกด้วย ริบุรุลองวิเคราะห์ประเมินดูคร่าวๆแล้วแต่ว่าไม่พบบุคคลต้องสงสัยแม้แต่รายเดียวความสามารถของพวกเขาก็น่าจะพ้องกับที่เคยอวดอ้างเอาไว้ไม่มีผิดแถมยังไร้วี่แววว่าจะถูกความโลภครอบงำอีกด้วย หากพวกเขาโดนของพรรค์นั้นล้างสมองเข้าจริงแล้วก็แปลว่าตาของริบุรุหรือของคุณลาฟาเอลจะต้องเสียสภาพไปแล้วแน่ๆเพราะงั้นตัดความเป็นไปได้ข้อนี้ออกไปได้เลยถ้าว่าในกรณีที่พวกเขาเต็มใจทำตามคำสั่งทั้งที่ไม่โดนล้างสมองนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ริบุรุเขาก็คิดว่าจะประมาทไม่ได้เพราะยังติดเงื่อนไขข้อนี้อยู่แต่ดูจากพลังที่พวกเขามี ริมุรุคิดว่าคนเหล่านี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงค่อยๆ ละเอียดลิ้มรสชาติของกาแฟอย่างสบายอารมณ์ ไม่นานนัก มิริมก็หอบของพะรุงพะรังกลับมา แล้วต่อมาเธอเลยพูดว่าริมุรุดูนี่สิ มีสมบัติให้ยึดเพียบเลยล่ะ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือมิริมขี่ลันก้ากลับมา มือเปล่าแล้วให้ชาวคณะกับก๊อบตาหอบข้าวของมามากมายแทน แล้วต่อมามิริมก็พูดอีกว่าดูสิ อันนี้ให้ความรู้สึกกลมกลืนกับแกนเวทดีมากเลย เท่านี้ก็น่าจะคุ้มค่า พอกับที่เก็บกลับมาแล้วละมั้ง อย่างที่มิริมบอก สมบัติที่เธอหยิบฉวยออกมา ส่วนใหญ่เป็นยุทธภัณฑ์มันคงเป็นอาวุธของช่างฝีมือ ซึ่งมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ช่วงแรกๆ ที่ถูกผลิตขึ้นมาแล้ว แต่เพราะผ่านเวลาเนิ่นนานมาแรมเดือนแรมปี จึงได้กลืนกินเข้ากับโลหะเวท อย่างเต็มรูปแบบและพัฒนาศักยภาพขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วริมุรุเลยพูดว่า โอ้จริงด้วยแฮะ ถึงจะไม่ค่อยมีคุณค่าทางศิลปะ แต่อาวุธหลายชิ้นก็เหมาะจะเอามาใช้งานจริงอยู่เนอะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นมิริมเลยพูดว่า ใช่ไหมล่ะดูสิ อันนี้ระดับ unique เชียวนะ ริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยดูอีกครั้ง จริงด้วย มันดูออกจะเป็นของมีค่าที่ไม่น่าจะนำมาวางทิ้งไว้เฉยๆเลยแม้แต่น้อย แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่าพูดก็พูดเถอะแต่เธอได้มันมาจากไหนเหรอของดีขนาดนี้เคแมนไม่น่าจะปล่อยทิ้งไว้ แบบไม่มีเหตุผลนี่นาริมุรุถามมิริมกลับด้วยความสงสัย แล้วมิริมเลยตอบว่าอันที่จริงแล้วน่ะนะ มีกับดักอยู่อันหนึ่งที่ข้าพลาดท่าไปปลุกมันเข้า พวกโกเลมเลยกู่กันเข้ามากันใหญ่ ของพวกนี้ก็มาจากที่พวกมันอยู่นั่นแหละ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ฉันเพิ่งได้ยินเธอพูด เรื่องที่ไม่ควรปล่อยผ่านไปเฉยๆใช่ไหมล่ะนั่น แล้วต่อมาริมุรุเลยถามเธออีกว่า เธอทำให้กับดักทำงานเหรอ แล้วมาริมเลยตอบกลับมาว่า เออ ไม่ใช่นะ พอข้าเข้าไปเหยียบตรงปุ่มปุ๊บ มันก็ขยับปั๊บเลย เพราะนั้นว่าต่อให้เป็นเจ้าเองก็คงต้องหลบยากไม่แพ้กันหรอกน่า พอมิริมพูดจบก๊อบตาเลยพูดว่าถูกเพลงเลยครับพวกข้าเดินไปพลางก็คอยใช้เวทมนต์อย่างรู้กับดักตามทางไปด้วย ไม่ได้ประมาทเลยสักนิด พอได้ยินพวกเขาพูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่า จากการรายงานของมิริมและก๊อบตา ดูทั้งคู่จะยังไม่คลายความกังวลเลยแม้แต่น้อยคำให้การของพรรคพวกคนอื่นๆ ก็พอจะยืนยันได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องโกหก ดูเหมือนว่าจะเป็นกลไกที่บันทึกปฏิกิริยาตอบสนองของสิ่งมีชีวิตเอาไว้ แล้วกำจัดสิ่งที่อยู่นอกเหนือรูปแบบ จากความทรงจำออกไปให้หมดอย่างไรอย่างนั้น ถ้าขืนเป็นแบบนี้ตราบใดที่ไม่รู้ความยาวคลื่นที่ถูกต้องล่วงหน้า ไม่ว่าใครก็คงไม่อาจกำจัดมันได้ เหลือเพียงทฤษฎีเดียวก็คือการบุกทะลวงเข้าไปเท่านั้น แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่างั้นก็ช่วยไม่ได้แหละนะ จะว่าไปมันมีกลไกซับซ้อนอย่างนี้อยู่ด้วยแฮะ พอริมุรุพูดจบเมริมเลยพูดว่า ถือเป็นความรู้ใหม่ของข้าเลย ไม่ลองเอากลไกแถวนี้ไปติดตั้งในเขาวงกตของพวกเราบ้างล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าทางเดินที่กำจัดพวกนอกบันทึกออกไปน่ะเหรอ ไม่แน่ว่าบางทีชั้นนี้ อาจเป็นตัวรับมือกับผู้บุกรุกสุสานก็เป็นได้ แล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่า ถ้าพูดมาอย่างนั้นก็คิดเสียว่ามันต้องมีโกเลมที่พกอาวุธติดเกราะระดับ unique ตัวอื่นๆอยู่อีกเพียบเลยจะดีกว่านะคะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าขนาดไม่ได้ออกแรงแท้ๆแต่อาวุธกลับพัฒนาขึ้นมาได้ดิฉันแปลกใจมากจริงๆ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็คิดว่าอย่างที่คุณคากาลิว่าโชคดีที่เขาพาแม่ริมกับก๊อบตามาด้วยลำพังแค่คณะสำรวจเพียงอย่างเดียวก็คงมีโอกาสสูงที่ถูกโกเลมสังหาร แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเมื่อวานฉันเห็นไม่มีเรื่องอะไรฉันเลยโล่งใจไปป่อหนึ่งแต่ถ้าทางชั้นนี้คงจะมีกับดักอื่นๆอยู่อีกสินะแต่ช่างเถอะ เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนี่นาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งใจปฏิบัติการให้รอบคอบยิ่งขึ้นอีกสักนิดดีกว่า พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นคากาลิเลยพูดว่าใช่แล้วค่ะดูเหมือนว่าเราคงต้องใช้เวลาสะเดาะประตูอีกตั้งนานอีกอย่างวันพรุ่งนี้ก็จังหวะที่คุณคากาลีเห็นด้วยกับริมุรุแล้วริมฝีปากพูดเช่นนั้นแผ่นดินก็เกิดสั่นสะเทือนขึ้นมาปฏิกิริยาตอบสนองต่อพลังงานขนาดมหึมาถาโถมเข้าใส่ส่วนที่พวกริมุรุยืนอยู่ รวมไปถึงซากโบราณสถานทั่วทั้งบริเวณเศษหินหล่นกระจัดกระจายลงมาจากเพดานยิ่งทวีความรู้สึกอึดอัดและความหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น แล้วในตอนนั้นเลยมีเสียงพูดขึ้นมาว่านี่มันอะไรกันเนี่ยถ้าไม่รีบหนีมันต้องพังลงมาแน่ๆคุณคากาลิแปดเสียงใส่คณะสำรวจซึ่งกำลังลนลานเพื่อให้พวกเขาใจเย็นลง ใจเย็นไว้การสั่นสะเทือนเกิดขึ้นในชั่วพริบตานี่ไม่ใช่แผ่นดินไหวหรอกค่ะ เท่านี้ไม่ทำให้โครงสร้างอันแข็งแกร่งพังทลายลงมาง่ายๆแน่นอนใจเย็นๆแล้วค่อยๆอพยพออกไปกันดีกว่า ระดับการฝึกฝนของคณะสำรวจคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เสียงนั้นสามารถเรียกสติของพวกเขากลับมาได้แล้วต่อมาก๊อบตาเลยพูดว่าเมื่อกี้นี้มันอะไรกันนะครับก๊อบตาเองก็สงบลงแล้วเขาจึงหันมาถามริมุรุอย่างใจเย็นแล้วริมุรุได้ตอบเขาไปว่า คลื่นสะท้อนน่าจะสะเทือนผ่านพื้นดินจากด้านบนลงมาขนาดของมันค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันไม่แน่ว่าอาจจะส่งผลกระทบถึงปราสาทด้วยพอเขาพูดจบเขาก็คิดว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมายังมี ประตูเคลื่อนย้ายอยู่เพราะฉะนั้นพวกริมุรุไม่จำเป็นต้องลนลานเลยสักนิดคิดดังนี้ริมุรุจึงตอบก๊อบตากลับไปแบบไม่ได้รีบร้อนนัก แต่ถึงอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่แผ่นดินไหวอย่างที่คุณกาลีบอกจริงๆเนื่องจากพลังงานตอบสนองดังกล่าวเกิดขึ้นเฉพาะจุด ดังนั้นมันต้องเกิดจากน้ำมือของคนอย่างแน่นอนขณะที่กำลังนึกเป็นห่วงสภาพการด้านบนและคิดว่าจะออกไปด้านนอกดูสักหนลางสังหรณ์ของริมุรุก็ตอบสนอง
แจ้งเตือนสัมผัสถึงปฏิกิริยาอันตรายขณะนี้กลไกป้องกันโบราณสถานได้เปิดการทำงานเป็นที่เรียบร้อยตรวจสอบพบความเคลื่อนไหวของโกเลมจำนวนมากรวมถึงผู้บุกรุกภายในโบราณสถาน
เสียงเตือนภัยดังก้องกังวานตามมาด้วยเสียงประกาศซึ่งฟังดูคล้ายกับเสียงอิเล็กทรอนิกส์ของใครบางคน
ตรวจพบผู้บุกรุกอมฤตาจงกำจัดให้สิ้นซาก ตรวจพบผู้บุกรุกอมฤตาจงกำจัดให้สิ้นซาก
เสียงประกาศซ้ำไปซ้ำมานั่นไม่ได้สื่อถึงความรู้สึกอันใดเลยนอกจากภัยคุกคามสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นมาโดยพลันอย่าว่าแต่ความปลอดภัยทางด้านบนเลยแม้แต่ในโบราณสถานสถานการณ์ก็ฉุกเฉินไม่แพ้กันแล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่าบ้าอะไรกันล่ะเนี่ยกลไกป้องกันโบราณสถานอมฤตาที่นึกจะเปิดการทำงานก็ทำได้เลยหรือไง คนที่สติแตกกระเจิงออกมาก็คือคุณคากาลีความใจเย็นเมื่อคู่นี้กลับละลายหายไปหมด แล้วต่อมาริบุรุเลยพูดว่าถ้าทางจะมีผู้บุกรุกอยู่ด้วยสงสัยพวกมันคงไปติดกับดักเขาให้แล้วเรามั่งแต่ถึงจะพูดว่าพวกเรากับมันคนละกรณีกันพวกโกเลมก็คงไม่เข้าใจกันหรอกนะริบุรุตอบกลับไปเช่นนั้นแม้ภายในใจจะยังสงสัยคุณคากาลิอยู่ก็ตามเธอยืนอยู่ใกล้ชิดกับประตูอาจจะแอบกระตุ้นการป้องกันของกลไกเมื่อไหร่ก็ได้นี่นา ยิ่งไปกว่านั้นปัญหาคือจังหวะเวลาที่สัญญาณเตือนดังขึ้นพร้อมกับมีผู้บุกรุกเข้ามาคิดได้เพียงอย่างเดียวว่า มันต้องเจาะจงไว้ล่วงหน้าแล้วเท่านั้น แล้วต่อมาริบุรุเลยพูดกับมิลิมว่ามิลิมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วมิลิมเลยตอบว่าไม่นะตอนนี้ข้าไม่ได้ยินอะไรเลย มิลิมสามารถเข้าใจถึงบทสนทนาลับผ่าน skill ที่เรียกว่าจิตสื่อสารหรือเวทสื่อสารได้ทั้งหมดด้วยเหตุนี้เรื่องที่จะปิดบังไว้ต่างๆจึงหมดความหมาย ทว่าหนนี้มันกลับไม่แสดงปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆกลับมาเลยหรือว่าผู้บุกรุกจะเชื่อมโยงกับคุณคากาลิโดยตรงแต่นั่นก็คงดูเหมือนว่าจะเป็นการคิดมากเกินไปหน่อยถ้าอย่างนั้นคุณคากาลิก็เป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่านะ เรวลูที่กำลังคิดว่าคากาลิเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นั้นลาเฟลเลยแจ้งเตือนมาว่า
แจ้งเตือนไม่อาจระบุแน่ชัดหากมีการเชื่อมโยงกับเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณ มีโอกาสที่จะใช้ จิตสื่อสาร ผ่านวงจรลับได้
พอได้ยินเช่นนั้นริบุรุก็คิดว่าอย่างนี้นี่เองแปลว่าเรายังวางใจไม่ได้สินะ ถึงตัวริบุรุจะไม่ปลื้มที่ต้องคอยรับมือกับศัตรูพร้อมกับปกป้องคนอื่นๆที่มีโอกาสเป็น spy ไปด้วยก็เถอะแต่ตัดสินใจทิ้งเธอไปเสียก็คงสบายใจขึ้นแต่ริบุรุไม่อาจทำเช่นนั้นได้ แล้วต่อมาริบุรุเลยพูดว่าสถานการณ์เลวร้ายมากผู้บุกรุกจะต้องเป็นองค์กรที่หมายหัวฉันอยู่แน่ๆ พอได้ยินริบุรุพูดเช่นนั้นคณะสำรวจเลยพูดว่าจริงด้วยสินะนั่นถ้าอย่างนั้นแผ่นดินไหวเมื่อกี้นี้ก็ แต่ไอ้บ้าที่ไหนมันมาเพ่งเล็งท่านจอมมารกันเล่า ปฏิกิริยาตอบสนองของพวกเขาและดูตกใจกันจริงๆไม่มีใครทำตัวน่าสงสัยเลยแม้แต่รายเดียวถ้าเช่นนั้นเองริมุรุเขาก็คิดว่าจะเตรียมตัวเอาไว้ แล้วค่อยป้องกันผู้ที่อยู่ตรงนี้พร้อมกับขับไล่ศัตรูไปให้เองแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าวางใจได้เลยฉันสาบานว่าจะรับหน้าที่ดูแลปกป้องพวกนายเองคำพูดดังกล่าวทำให้คณะสำรวจตกใจกันเป็นทั่วหน้าพวกเขาคงคาดไม่ถึงเพราะคิดว่าริมุรุจะทอดทิ้งทุกคนไปแต่ไหนๆก็สนิทสนมกันทั้งทีริมุรุจึงอยากให้พวกเขาเชื่อใจตัวเขาขึ้นมามากกว่านี้หน่อย แล้วต่อมาไม่ได้ถามริมุรุว่าริมุรุเอ๋ยเจ้าตั้งใจแบบนั้นสินะ แล้วริมุรุเลยตอบไปว่า จะโดนตกหรือตกได้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่นา พอพูดจบริมุรุก็คิดว่าเหมือนกับที่คุณราฟาเอลคาดการเอาไว้ศัตรูเข้ามาติดกับเหยื่อของริมุรุเป็นที่เรียบร้อยไม่ต้องถามว่าพวกเขาแอบซุ่มบุกเข้ามาได้ยังไงเพราะหากเป็นผู้มีความสามารถที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วเขาคงไม่ยากนักที่จะหลบให้พ้นสายตาของพวกดาร์กเอลที่เหลืออยู่ในปราสาทที่ชั้นบนได้สำเร็จจังหวะนี้นี่แหละริมุรุตั้งใจว่าจะจัดการกับพวกเขาให้จงได้สถานการณ์นี้ผ่านการประเมินเอาไว้แล้ววิธีการรับมือก็พิจารณามาเป็นอย่างดีจึงไม่จำเป็นต้องรีบร้อนแต่อย่างใดพวกริมุรุต้องเตรียมตัวตอบโต้ข้าศึกตามหมายกำหนดการที่วางไว้แล้วด้วยความว่องไว แล้วต่อมาก็ได้เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วต่อมาก๊อบตาเลยพูดว่า นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะครับ ก๊อบตาคงเป็นห่วงสถานการณ์ด้านนอกอยู่เหมือนกันถึงได้เปิดปากถามออกมาแบบนั้นทว่าริบุรุไม่มีเวลามามัวตอบคำถามของเขาในตอนนี้เพราะริบุรุได้สังเกตเห็นมันเข้าให้แล้วท่ามกลางความวุ่นวายอันแสนห่างไกลมังกรตัวร้ายกำลังใกล้เข้ามาแล้วริบุรุเลยพูดว่าแย่แล้วล่ะนั่นมันหายนะสุดๆไปเลยนะ พอดูจากข้างในโบราณสถานได้ค่อนข้างลำบากริบุรุจึงตามแกนเวทออกไปแผ่ยานเวท ยันด้านนอกสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือร่างของมังกรอันเลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยพบมารูปลักษณ์ภายนอกแลดูคล้ายกับเวอร์เดล่าแต่ว่าขนาดมันใหญ่กว่ากันหนึ่งเท่าตัวผิวของมันปูดโปนแล้วกับถูกสนิมก่อกินมิหนำซ้ำยังกระจายออร่าขนาดมหึมาออกมาไม่หยุดหย่อนเท่าที่เห็นมันก็คงจะกักเก็บปริมาณพลังงานแกนเวทเอาไว้จากมหาศาลเลยทีเดียวปริมาณดังกล่าวนั้นไปไกลเกินกว่าระดับของจอมมารที่ลืมตาตื่นส่วนระดับของความอันตรายคงอยู่ในเกณฑ์คาคาโทไม่ผิดแน่แล้วต่อมาก็ได้มีคนถามริบุรุว่าขนาดนั้นเชียวหรือครับ แล้วริบุรุได้ตอบว่า ลักษณะเหมือนดราก้อนแต่คงสู้อาร์คดราก้อนมังกรชั้นสูงไม่ไหวบางทีมันอาจจะมีอำนาจเหนือดราก้อนลอร์ดราชามังกรหรือไม่แน่อาจจะเป็นพี่น้องของเวอร์เดล่าก็เป็นได้พอได้ยินริบุรุพูดเช่นนั้นพวกเขาเลยพูดกันว่า ท่านเวอร์ล่านั่นเหรอมันเลยขอบเขตของคำว่า dragon ไปแล้ว คิดได้อย่างเดียวคืออยู่ในตระกูลมังกรเท่านั้น ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดว่าถึงอย่างไรมังกรตัวนี้ก็ไม่ได้น่าเกรงขามเหมือนกับเวอร์เดล่าส่วนบุคลิกยังดูไม่เข้าข่ายเลยสักนิด ไม่สิ คุณมังกรใจง่ายนั่นก็ไม่ได้ดูน่าเกรงขามหรือสูงส่งอะไร ต่างกับความหมายที่มาพูดกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถึงจะดูคล้ายแต่พวกเขาก็มีบางส่วนที่ต่างกันอย่างบอกไม่ถูก แล้วในจังหวะนั้นมิลิมเลยพูดว่านะนั่นมัน จังหวะนั้นเองจู่ๆดวงตาของมิลิมก็กลับเบิกโพลงออกมา แล้วมิลิมเลยพูดกับริบุรุว่าริบุรุเอ๋ยข้างานเข้าแล้วล่ะนั่นน่ะมังกรตัวนั้นมันว่าแล้วเธอก็ทำทีราวกับจับจ้องเข้าไป ในความว่างเปล่าพลางเปิด skill เคลื่อนย้ายผ่านมิติก่อนจะหายตัวไป ดูจากอาการลนลานนั่นริบุรุก็พอจะจับทางได้แล้วว่าสถานการณ์คร่าวๆเป็นอย่างไร ที่มิลิมกระวนกระวายต้องเป็นเพราะเรื่องนี้แน่ๆถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าศัตรูไม่ได้งัดเอาสิ่งที่เหนือความคาดหมายออกมาให้เธอได้เห็นนั่นเอง แล้วต่อมาริบุรุเลยพูดว่าน่าเหลือเชื่อจริงๆนั่นมันคงเป็นดราก้อนลอร์ดเพื่อนเก่าแก่ของมิลิมเคยผนึกเอาไว้สินะ เหมือนมันยังไม่ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่มันน่าจะมีใครบางคนไปปลดผนึกของมันแล้วคอยควบคุมมันอยู่แทน พอได้ยินริบุรุพูดเช่นนั้นคณะสำรวจคนหนึ่งเลยพูดว่า ว่าไงนะครับพูดจริงเหรอครับท่านริบุรุ พอได้ยินคำถามนั้นริบุรุเลยตอบกลับไปว่า ฉันสัมผัสได้ถึงเคลื่อนคงเคลื่อนไหวที่เปี่ยมล้นด้วยพลังมหาศาลถ้าขืนพลาดท่าทำผิดไป แม้แต่พวกฉันเองก็คงไม่อาจเอาชนะมันได้หรอก พอพูดจบริมุรุก็คิดว่านั่นมันคือความจริง แม้แต่คาลิบดีสที่เป็นร่องรอยที่เหลือรอดมาจากพลังของเวอร์โดล่ายังไม่อาจต่อกรไหวริมุรุสัมผัสได้ถึงความรู้สึกมุ่งร้ายและเกลียดชังจนถึงขั้นหวาดกลัวมันคงไม่หยุดแค่ทำลายล้างโลกใบนี้เป็นแน่แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือความรู้สึกเหล่านั้นได้ถูกทาทับด้วยสีดำจนหมดทุกอนูแล้วซึ่งหมายความว่ามังกรตัวนี้กำลังถูกควบคุมผ่านการบงการจิตใจของมาริอาเบลนั่นเอง ต่อมาคากาลิเลยพูดว่าเคอร์ลอสดากอนมังกรโกลาหลไม่น่าเชื่อทำไมในยุคนี้ผู้ที่ถูกกดขี่ถึงได้ พอได้ยินเช่นนั้นริบุรุก็คิดว่าเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณคากาลิพึมพำพวกริบุรุโชคดีจริงๆที่มีมิลิมอยู่ที่นี่ด้วยตอนนี้ หากเป็นมิลิมก็คงจะเอาชนะมันได้แบบสบายๆมิหนำซ้ำเธออาจจะทำให้เคอร์ลอสดากอนหลับไหลลงไปได้อีกครั้งหนึ่งด้วยถ้าเป็นเช่นนั้นริบุรุคงไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงส่วนทางนี้ก็มาทำในสิ่งที่ควรทำกันดีกว่า พอคิดเช่นนั้นริบุรุเลยพูดว่าก๊อบตาชิออนมีแขกมาโน่นแน่ แล้วพวกเขาเลยตอบมาว่า รับทราบครับ ต่อด้วยชิออนข้าจะจัดการเองค่ะทุกตุ่นทุกตาพวกนี้ไม่ขนามือข้าเลยสักนิด ระหว่างที่ริมุรุกล่าวว่าจะให้คณะสำรวจใช้ประตูเคลื่อนย้ายหนีออกไปจากด้านนอกก่อน แต่ดูท่าแล้ว พวกเขาคงไม่มีเวลาว่างมากพอจะทำอย่างนั้น เหล่าโกเลมผู้ดูแลต่างกูกันเข้ามาหาพวกริมุรุซึ่งก่อกลุ่มกันอยู่ตรงหน้าประตู แล้วในตอนนั้นชิออนก็ได้ก้าวออกไปข้างหนึ่งพร้อมแก่งโอดากิที่อยู่ในมือ สิ่งที่น่าเศร้าก็คือเพดานตรงนี้เตี้ยเกินไป ทำให้ดาบติดแงกอยู่ที่ตรงนั้น ริมุรุที่เห็นเช่นนั้นเลยพูดว่ายายบ้าเอ้ย ช่วยเช็คดูรอบๆตัวเองให้ดีๆหน่อยซิ พอได้ยินริมุรุตะคอกเช่นนั้นชิออนเลยพูดว่าค่ะขอโทษค่ะข้าพลาดไปนิดเดียวเท่านั้น พอได้ยินชิออนพูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่านิดเดียวที่ว่านั่นอาจคว้าชีวิตคนทั้งคนไปได้เลยนะ แล้วในตอนนั้นชิออนก็ถูกหอกของโกเลมเสียบเข้าให้แต่ว่าเธอกลับไม่แสดงท่าทีอดทนกดกลั้นแต่อย่างใดคงเป็นเพราะนิสัยขาดระเบียบวินัยแบบนั้นที่ทำให้เธอสะเพร่า แต่ริมุรุอยากให้ชิออนหัดระมัดระวังตัวขึ้นอีกสักหน่อย แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าแคบเกินไปขืนเป็นแบบนี้มีหวังจากการยากแง่งต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ชั้นล่างสุดก็คงจะกว้างกว่านี้แน่ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นคณะสำรวจเลยพูดว่างานมาเร่งสะเดาะผนึกอาคมที่ประตูกันเถอะ เขายังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดว่าเดี๋ยวสิในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วเดี๋ยวฉันจัดการเองแต่เขาคิดในใจว่าโทษทีนะไม่มีเวลาแล้วแล้วตะโกนออกไปว่าลันก้าไปช่วยสองคนนั้นที กอบตาชิออนลันก้าขณะนี้ทั้งสามคนกำลังถ่วงเวลาริมุรุก็รีบสะสางธุระให้จบโดยเร็วหลังจากที่สัญญาณเตือนภัยดังก้องกับดักก็เริ่มทำงาน จากมุมมองของผู้อนุรักษ์โบราณสถานแล้วริมุรุไม่อยากกระทำเรื่องรุนแรงแต่อย่างใดแต่ไม่ได้คิดมากมายขนาดนั้นประตูก็จะเปิดออกได้อย่างง่ายดายแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเอาล่ะเข้าไปข้างในเลย คณะสำรวจต่างวิ่ง ลงบันไดตามคำสั่งของริมุรุการอพยพเสร็จสิ้นลงอย่างรวดเร็วโดยไม่มีใครก่อความวุ่นวายขึ้นเลยแม้แต่รายเดียว คุณคากาลิตามมาติดๆขณะที่ริมุรุมุ่งหน้าไปยังบันไดเพื่อคอยคุ้มกันด้านหลังให้กับเธอได้แล้วทุกคนก็ฝ่าความยากลำบากลงมาจนถึงชั้นล่างสุดเป็นอันเรียบร้อยณขั้นสุดท้ายสถานที่หลับไหลแห่งผู้วายชนมันคือที่ซึ่งสว่างไสวไปด้วยแสงไฟ ไม่เหมาะสมกับเป็นสุสานเลยแม้แต่น้อยอีกทั้งบนพื้นแผ่นดินนั้นยังมีทุ่งหญ้าแผ่กระจายอยู่ทั่วบริเวณทัศนียภาพที่อวดโฉมอยู่เบื้องหน้าชานบันไดทำเอาริมุรุตกตะลึงจนลืมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ริมุรุไม่มีเวลามากพอให้แปลกใจทันทีที่ก๊อปตาลงมาถึงสงครามระหว่างพวกโกเลมก็ได้ไล่ตามมาติดๆก็ได้เปิดฉากขึ้นอีกครั้งทว่าสถานการณ์นั้นได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วชิออนสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมีอิสระยิ่งกว่าเดิมชิออนเริ่มเดินหน้าบดขยี้พวกโกเลมให้เป็นเศษซากในเพียงชั่วพริบตาเมื่อเป็นเช่นนี้จึงไม่มีใครคิดอยากจะหนีแม้แต่รายเดียว ในยามที่ยังตีได้ก็ต้องตีให้ถึงที่สุด ดีไม่ดีอีกฝ่ายอาจจะกำลังรู้สึกแบบเดียวกันกับริมุรุเพราะพวกมันพยายามจะแยกตัวพวกริมุรุออกมา โดยไม่ได้สนใจความเสี่ยงที่จะทำให้เมริมโกรธเคืองเลยแม้แต่น้อยริมุรุไม่คิดว่าพวกมันจะทำถึงขนาดนี้ ว่ากันตามตรงริมุรุนึกดูถูกมาริอาเบลอยู่นิดหน่อย แต่นับจากนี้ไปมันจะไม่เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นลาเฟลเลยพูดว่า
รับทราบเปลี่ยนสู่ระบบสู้ศึกเต็มกำลัง
การเตรียมพร้อมอย่างเงียบๆของริมุรุได้สิ้นสุดลงริมุรุลบล้างขีดจำกัดทุกอย่างที่ตัวเองมีออกไปจนหมด แล้วตั้งรับศัตรูซึ่งกำลังจะมาถึง หลังจากนี้ก็เหลือแค่รอให้หัวโจกทั้งหลายเข้ามา ก็คลิปนี้ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็หมดเท่านี้นะครับ